นับถอยหลัง 90 วันสู่มหกรรมซีเกมส์ครั้งที่ 33 ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ โดยการกีฬาแห่งประเทศไทยได้จัดกิจกรรมสร้างการรับรู้อย่างต่อเนื่องใน 3 จังหวัด ทั้งกรุงเทพมหานคร ชลบุรี และสงขลา เพื่อกระตุ้นให้ชาวไทยร่วมกันเป็นเจ้าบ้านที่ดี สร้างความประทับใจให้กับแขกผู้มาเยือน ติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
ใกล้เข้ามาแล้วจากที่ประเทศไทยเตรียมเป็นเจ้าภาพมหกรรมกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 33 ระหว่างวันที่ 9-20 ธันวาคม ชิงชัยใน 50 ชนิดกีฬาใน 3 จังหวัดคือ กรุงเทพมหานคร ชลบุรี และสงขลา ซึ่งทัพนักกีฬาไทยกำลังอยู่ในช่วงการเตรียมความพร้อมอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดการกีฬาแห่งประเทศไทย จัดกิจกรรม 9 เดือน 9 นับถอยหลัง 90 วัน รวมใจคนไทยเชียร์ให้สุดใจ คว้าชัยในซีเกมและอาเซียนพาราเกมโดยเปิดตัวเพลงประจำการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 33 ในเพลงที่ชื่อว่า 1% รวมถึงยังมีการจัดกิจกรรมสร้างกระแสการรับรู้ การเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 33 และกีฬาอาเซียนพาราเกมครั้งที่ 13 ของประเทศไทย Inspire the Game คลินิกกีฬาปลุกพลังฝันที่บริเวณลานอีเดนเซ็นทรัลเวิลด์และจากนี้จะมีโรดโชว์คาราวานอย่างต่อเนื่อง 3 จังหวัด ทั้งชลบุรีในเดือนตุลาคม สงขลาในเดือนพฤศจิกายน และนครราชสีมาในเดือนมกราคม ดร.ก้องศักดิ์ยอดมณี ผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยกล่าวว่า จากนี้เหลือเวลาอีกแค่ 90 วัน ประเทศไทยโดย 3 จังหวัดทั้งกรุงเทพ ชลบุรี และสงขลา รวมถึงประชาชนชาวไทย จะพร้อมใจกันเป็นเจ้าภาพที่ดีในการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 33 รวมถึงกีฬาอาเซียนพาราเกมครั้งที่ 13
ทำเรื่องของการสร้างแรงกระตุ้นนะครับหรือว่าสร้างการรับรู้ให้กับพี่น้องคนไทยนะได้ร่วมกันเชียร์ซีเกมและก็อาเซียนพาราเกมนะกิจกรรมก็จะมีอย่างต่อเนื่องนะครับที่เราจะไปตามห้างสรรพสินค้าตามที่ต่างๆนะเพื่อไปโปรโมทนะครับเพื่อไปแนะนำนักกีฬานะครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งที่เราเรียกว่าเป็นการจัดซีเกมมิติใหม่นะหรือว่าที่เราเรียกว่า Green ซีเกมใช้วัสดุที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนอกจากนั้นก็เป็นซีเกมที่เราอยากให้เป็นเวทีของนักกีฬาจริงๆอยากที่จะให้พี่น้องคนไทยทุกคนเนี่ยได้ใช้เวลา 90 วันที่เหลือเนี่ยทำความรู้จักกับนักกีฬาทั้ง 50 กว่าชนิดกีฬาอาจจะสงสัยกันนะครับว่าเมื่อมีการเปลี่ยนรัฐบาลจะกระทบถึงการจัดการแข่งขันหรือไม่นะต้องยืนยันนะครับว่าเราไม่ได้หยุดดำเนินการผมก็มั่นใจนะครับว่ารัฐบาลที่เข้ามาใหม่นะครับก็จะให้การสนับสนุนเต็มที่นะทั้งในเรื่องของงบประมาณเรื่องของการดำเนินการจัดการแข่งขันให้สร้างความประทับใจให้ได้นะครับซึ่งผมเชื่อมั่นนะการเมืองก็จะไม่มีผลกระทบแน่นอน
ด้านนายธนาชัยประสิทธิ์รองประธานและเลขาธิการคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยกล่าวว่า ในส่วนของจำนวนนักกีฬาตอนนี้อยู่ที่ 10,000 คนขึ้นไป ส่วนกัมพูชาที่ส่งมาตอนนี้มี 300 คน ส่วนประเทศอื่นๆจำนวนนักกีฬาเริ่มนิ่งหมดแล้ว
ยอดเนี่ยน่าจะประมาณ 10,000 คนขึ้นไปนะครับ ซึ่งทางกัมพูชาเนี่ยเท่าที่คุยกันครั้งสุดท้ายก็จะมียอดประมาณ 300 คนนะครับ ซึ่งก็จะลดจำนวนลงนะครับ ซึ่งก็ หลังจากการเมืองที่ผ่อนคลายลงก็ไม่แน่ว่าทางกัมพูชาก็อาจจะมาเพิ่มกว่านี้
จากนี้ตลอด 90 วัน จะเป็นช่วงเวลาที่สำคัญในการสร้างการรับรู้ และเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวไทยให้มาร่วมกันเป็นเจ้าบ้านที่ดี เพื่อสร้างความประทับใจให้กับแขกผู้มาเยือน ให้สมกับที่ประเทศไทยเคยมีประสบการณ์การจัดการแข่งขันกีฬาระดับนานาชาติมาแล้วมากมายหลายรายการ พิจิตร กาญจนกุล รายงาน